สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ดราม่าพีค ทีมทนายโคตรเก่งนักบัญชียิ่งเทพ อดีตแข้งลิเวอร์พูลแฉะแมนซิตี้หลังโดน 115 ข้อหา แมนซิตี้เกือบที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่ 4 ติดต่อกันแล้วนะครับหลังจากถล่มท็อตแนมสเปอร์ไปในค่ำคืนที่ผ่านมา 2-0 ฮาแลนด์เหมา 2 ประตูในครึ่งหลังทำให้ซิตี้เข้าป้ายรอรับแชมป์ในนัดสุดท้ายที่จะเจอกับเวสต์แฮมที่บ้านของตัวเองตอนนี้ซิตี้นำอาร์เซนอลอยู่ 2 แต้มก่อนลงแข่งนัดสุดท้ายแม้อาร์เซนอลจะได้เปรียบเรื่องผลต่างประตูได้เสียอยู่นิดหน่อยก็ตาม แต่ด้วยว่าทีมมหาเศรษฐีจากอาบูดาบีจะไม่พลาดแชมป์รายการใหญ่นี้อย่างแน่นอนหลังจากกวาดมา 3 แชมป์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกและ FA คัพและยังคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพกับฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพในฤดูกาลนี้ไปอีกแน่นอนว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาทำหน้าที่โค้ชได้อย่างยอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์มาตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ยังค้างคาใจอยู่ก็คือ 115 ข้อคดีหากซิตี้ยังต้องเจอ ต้นปี 2013 นะครับสโมสรโดนตั้งข้อหาว่าละเมิดกฎ FFP 115 ข้อตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2018 แต่ทางสโมสรก็ออกมาตอบปฏิเสธเสียงแข็ง กัวร์ดิโอลาพยายามปกป้องทีมของตัวเองจากข้อกล่าวหาเรื่องการเงินแต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วมันเป็นเรื่องที่เจ็บใจไม่หายหงส์แดงเป็นรองแชมป์ให้กับซิตี้ถึง 3 ครั้งในช่วงเวลาที่โดนข้อหาในปี 2014 2019 และ 2022 โดยในปี 2009 ลิเวอร์พูลทำสถิติเก็บได้ถึง 97 คะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกและในปี 2002 ก็เก็บได้ถึง 92 คะแนน เจสัน แมคคาเทียอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลบอกว่าข้อกล่าวหาของซิตี้มันติดอยู่ในใจและแอบแฉะที่ซิตี้สามารถปัดข้อกล่าวหาได้จนถึงทุกวันนี้ ทีมลิเวอร์พูลของผมตามหลังพวกเขาตลอดมันเจ็บใจนะที่คิดว่าเราเกือบที่จะแซงแมนซิตี้ได้แล้วน่าจะได้แชมป์ไปหลายสมัยแล้วเจสันแมคคาเทียบอกกับ Being Sport แล้วคุณดูสิพวกเขาใช้เงินได้ตามใจชอบมีทีมทนายความเทพๆแถมนักบัญชียิ่งเทพกว่ามันเลยติดอยู่ในใจนี่แหละ แมคคาเทียกล่าวถึงอาร์เตต้าว่าเขาจะคิดยังไงอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมที่อาจจะพลาดแชมป์ให้กับซิตี้ทั้งที่ไล่บี้กันมาตลอดทั้งฤดูกาลมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมที่เคยเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกัวร์ดิโอลาที่ซิตี้กำลังจะแพ้กับทีมที่เคยให้โอกาสเขาเริ่มงานโค้ชแมคคาเทียบอกว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องยากสำหรับอาร์เตต้ามิเกลอาร์เตต้าใกล้ที่จะได้แชมป์แล้วนะเขากล่าวฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็แผ่วปลายแต่ฤดูกาลนี้ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายเลยถ้าพวกเขาแพ้เขาจะคิดยังไงกับแมนซิตี้ที่ทำธุรกิจแบบนี้และมี 115 คดีข้อหาอยู่บนหัว ด่วนกระหึ่มลิเวอร์พูลทะยานต่อมูลค่าสโมสรพุ่งแตะ 5.11 พันล้านเหรียญทิ้งห่างแมนซิตี้และอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลยังคงรักษาสถานะสโมสรที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้โดยมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามข้อมูลล่าสุดนะครับ รายงานจากสปอร์ติโกระบุว่ามูลค่าของสโมสรลิเวอร์พูลเพิ่มขึ้นจาก 4.71 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 2023 เป็น 5.11 พันล้านเหรียญสหรัฐในปี 2024 หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 318 ล้านปอนด์ ทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วทีมจบเพียงแค่อันดับที่ 5 ในศึกพรีเมียร์ลีกและไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ ความสำเร็จของลิเวอร์พูลภายใต้การบริหารของเฟเวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้มูลค่าของสโมสรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการที่เข้ามาคุมทีมของผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปในปี 2015 ที่นำพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 และแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2020 ขณะที่แมนเชสเตอร์ซึ่งกำลังมุ่งสู่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 มีมูลค่าอยู่ที่ 4.75 พันล้านเหรียญสหรัฐ และอาร์เซนอลคู่แข่งในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้มีมูลค่าอยู่ที่ 3.91 พันล้านเหรียญสหรัฐ การเติบโตของมูลค่าสโมสรลิเวอร์พูลในครั้งนี้แสดงถึงศักยภาพและความแข็งแกร่งของสโมสรทั้งในด้านผลงานในสนามและการบริหารการจัดการธุรกิจนะครับ หงมีลุ้นได้ตัวตูรามช่วยแพ็คแดนกลางซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวสุดถูก ลดราคาอย่างมาก นิดมาแต่งสื่อท้องถิ่นรายงานมาว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าตัวเคเฟนตูรามมิดฟิลด์เป้าหมายจากนีซด้วยค่าตัวขั้นต่ำแค่ 13 ล้านปอนด์ราว 598 ล้านบาทในตลาดเกษียณนักเตะซัมเมอร์นี้เพราะนักเตะเหลือสัญญากับสโมสรแค่ปีเดียวเท่านั้น ตูรามในวัย 23 ปีเหลือสัญญากับนีซอีกแค่ 1 ปีทำให้ทีมดังลีกเอิงฝรั่งเศสไม่มีทางเลือกอาจตัดสินใจขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้แทนการเสียกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสไปแบบฟรีๆหากปล่อยให้หมดสัญญา โดยสำหรับตูรามถือเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งณเวลานั้นถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ราว 1,840 ล้านบาทแต่เจ้าตัวตัดสินใจอยู่กับนี้ต่อไปอย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าหากมีการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายค่าตัวเคเฟนตูรามเพียงแค่ 15-20 ล้านยูโรหรือประมาณ 13-17.2 ล้านปอนด์เท่านั้น ตูรามเล่นในทั้งกองกลางตัวรับมิดฟิลด์ตัวกลางและตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายฤดูกาลนี้ลงสนามทุกรายการ 27 เกมทำได้ 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์พาทีมรั้งอันดับที่ 5 ในลีกเอิงการันตีคว้าโควต้ายูโรปาลีกแล้วและยังลุ้นท็อปโฟร์เพื่อตีตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอีก 2 เกมสุดท้ายนี้อีกด้วย ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับว่าจะ ชอบหรือเปล่าว่าจะเอาอีกหรือไม่ เราปิดท้ายกันที่เจอร์เก้นคล็อปกับโมซาลาห์กลับมาคืนดีกันแล้ว และมีเรื่องบาดหมางกันเล็กน้อย เจอร์เก้นคล็อปและโมฮาเหม็ดซาลาห์คู่หูสุดเจ๋งแห่งพรีเมียร์ลีกช่วงหลังๆที่มีข่าวว่าทะเลาะกัน โดยทั้งคู่มีปากเสียงกันข้างสนาม ตอนแข่งกับเวสต์แฮมทำเอาหลายคนคิดว่าจะแตกหักกันแล้ว แต่ล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเคลียร์กันแล้วกับซาลาห์แถมยังล้อเล่นกับ The Anfield Wrap เรื่องข้อความอำลาจากซาลาห์ที่น่าจะอัดเอาไว้ก่อนเกมกับเวสต์แฮมซะอีก มีคนเอาวิดีโอที่นักเตะเก่าๆพูดถึงผมมาให้ดู มิลลี่ อดัม เทน เวอร์จิล โม น่าจะอัดเอาไว้ก่อนเกมกับเวสต์แฮมนะ เขาชมผมกันยกใหญ่เลย ผมภูมิใจที่ได้สร้างความสัมพันธ์แบบนี้ได้ เจเก้นคล็อปกล่าว ตอนนี้ทั้งคู่กลับมาดีกันแล้ว ก่อนเกมสุดท้ายของเจเก้นคล็อปในฐานะผู้จัดการทีม เจเก้นคล็อปยังล้อเล่นเรื่องนี้ได้ แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรกันแล้ว แฟนๆโล่งใจที่เห็นทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน เพราะถ้าขุ่นหมองของใจกันคงไม่ดีแน่ คู่นี้คือสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีมานี้ ทั้งคู่จะกลายเป็นตำนานของสโมสรอย่างแน่นอนแน่นอนว่าทั้งเจเก้นคล็อปและซาลาห์ต้องรู้สึกใจหาย เมื่อเสียงนกหวีดหมดเวลาในการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้ดังขึ้น และการคุมทีมลิเวอร์พูลของเจเก้นคล็อปก็จะจบลง นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ